สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเชื่อมตะแกรงเหล็กฉีกนะครับเข้ากับชิ้นงานที่ผมทำไว้นะครับก็จะเป็นตู้แขวนเสื้อผ้านะครับ ตัวตะแกรงเหล็กฉีกนะครับก็จะเป็นขนาดเท่ากับตัวไม้อัดเลยนะครับก็จะเป็นสองเมตรสี่คูณด้วยเมตรสองนะครับ ถ้าหากชิ้นงานของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับก็เอาทั้งแผ่นเนี่ยมาตั้งได้เลยนะครับหรือใครคิดว่ามันมันใหญ่หรือว่ามันเกะกะนะครับก็ตัดตัวตะแกรงเหล็กฉีกเนี่ยให้เหลือสัก หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับจะได้เพื่อขาดเพื่อเกินนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยจะได้แก้ไขง่ายนะครับ วิธีการติดตั้งเหล็กฉีกของผมก็คือผมก็จะเชื่อมทีละฝั่งนะครับก็จะเริ่มจากซ้ายบนก่อนนะครับส่วนขวาล่างคือปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าจะมีส่วนเกินของเหล็กฉีกอยู่นะครับ ผมก็จะเริ่มจากด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันมีพื้นที่น้อยนะครับการจัดอะไรค่อนข้างง่ายนะครับก็เอาเหล็กฉีกเนี่ย ไปวางให้มันชิดกับตัวขอบของโครงได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับให้มันพอติดก่อนนะครับ พอได้แล้วนะครับก็มาเชื่อมต่อด้านซ้ายกันเลยนะครับ ถ้าหากรู้สึกว่าตัวเหล็กฉีกเนี่ยมันห่างกับตัวโครงมากเกินไปนะครับ ผมก็จะเอาคีมล็อกเนี่ยมาบีบสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องบีบแรงนะครับเดี๋ยวตัวเหล็กฉีกเนี่ยมันจะเสียทรงเดี๋ยวจะไม่สวยนะครับ พอบีบให้มันชิดกับตัวโครงเลยนะครับก็ มาเชื่อมได้เลยนะครับก็เชื่อมแต้มไว้เลยนะครับ ผมก็จะเชื่อมแบบนี้ทีละนิดเลยนะครับก็เอาคีมมาบีบแล้วก็เชื่อมแต้มไว้เลยนะครับจนกว่ามันจะหมดนะครับ พอเราเชื่อมด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับก็มาตัดด้านขวาได้เลยนะครับผมก็จะตัดตัวเหล็กฉีกเนี่ยให้มันห่างกับตัวโครงเนี่ยประมาณสักหนึ่งมิลนะครับเราจะได้ ดึงตัวเหล็กฉีกเนี่ยให้มันตึงๆหน่อยนะครับมันจะได้ดูสวยงามนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วก็เอาตัวคีมล็อกเนี่ยมาดึงให้มันชิดกับตัว ขอบของโครงนะครับแล้วก็เชื่อมแต้มได้เลยนะครับพอเสร็จจากด้านขวาก็มาตัดด้านล่างกันต่อนะครับแล้วก็เชื่อมแต้มเหมือนเดิมนะครับ พอเราเชื่อมแต้มทุกฝั่งเลยนะครับและรู้สึกว่ามันสวยงามพอใจแล้วนะครับก็เชื่อมเต็มได้เลยนะครับก็เชื่อมทีละช่องทีละช่องได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไล่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็คือผมจะเชื่อมทุกช่องทุกเส้นเลยนะครับผลงานที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ